ลุ้นข่าวดี นางเอกยิ้มสวยแย้ม plan อนาคตอุบเปิดหน้าเพราะให้เกียรติ นางเอกดังมินพีชญาหัวใจสดใสแฮปปี้คบแฟนหนุ่มนอกวงการลงตัว แต่ไม่ขอเปิดหน้าออกสื่อ แน่นอนว่าหลายคนก็เฝ้าลุ้นเฝ้ารอกันมาก หรือจะได้เห็นวันแต่งงานสละโสดทีเดียว ล่าสุดได้เจอสาวมินก็ไม่พลาดถามอัปเดตความรักตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง เมื่อไหร่จะยอมเปิดหน้าหวานใจ เจ้าตัวบอกว่าหนุ่มคนนี้ใช้สถานะแฟนกันมาร่วมปีแล้ว ทุกวันนี้ก็ใช้ชีวิตไปไหนมาไหนด้วยกันปกติ ไม่ได้เปิดแต่ก็ไม่ได้ปิดเหตุผลหลักๆที่ไม่เปิดหน้าเพราะอีกฝ่ายเป็นคนนอกวงการ ยังไม่พร้อมที่เวลาไปข้างนอกแล้วจะถูกคนทัก รวมถึงอยากให้พื้นที่และให้เกียรติอีกฝ่ายด้วย ส่วนเรื่องแต่งงานสาวมินยังไม่พร้อม แต่ทางฝ่ายพร้อมแล้ว แถมฝั่งครอบครัวอยากให้แต่งแล้วเพราะแม่อยากมีหลาน แม้ว่าจะยังไม่อยากแต่งตอนนี้ แต่ก็มีพูดถึงเรื่องอนาคตเรื่องแหวนไว้บ้าง คิดว่าก็ยังไม่ใช่เร็วๆนี้ เพราะ plan ตารางงานยาวไปถึงกลางปีหน้าเลย แต่ถ้าแฟนหนุ่มจะคุกเข่าขอแต่งก็คงช็อกใดๆ อยากให้ทุกอย่างเกิดขึ้นแบบธรรมชาติเน้นความจริงใจมากกว่า